เฮ้ย you แบบ you เป็นไรเปล่าแบบเครียดอะไรหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าแบบเปล่า
No เปล่า botox ตึง
นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ตึงมาก
เรียบกริบ
โกรธหนึ่งสองสาม เศร้า มีความสุข
นะ
มันจะไม่ได้จบแค่นั้นหรอกค่ะทุกคน
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ซานีนะคะ วันนี้ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าทำไมช่วงนี้ถึงดูสวยขึ้นทำไมหน้าถึงดูเรียวขึ้น มีคนทักเข้ามาเยอะมาก
ก็คือต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ได้สวยธรรมชาติไปทำหน้ามา คือนี่ค่ะทุกคนหน้าทางเราดูเรียวมากแล้วก็ไม่ค่อยจะสงสัยอะไรเพราะว่านี่ขมวดคิ้วที่สุดได้แค่นี้แล้วก็ไม่ค่อยจะแบบงงอะไรเพราะว่าแบบเลิกหน้าผากที่สุดได้แค่นี้คือหน้ามันดูมีความแบบเต่งตึงดูมีความแบบกระชับดูมีความเข้ารูปมีความ V shape อย่างมั่นใจมาก
จริงๆ มีคลิปหนึ่งที่เห็นชัดมากค่ะ คลิปเปิดบ้านพี่หวานตอนต้นคลิปอะหน้าแบบเหมือนฮิปโป ตอนท้ายคลิปก็คือหน้าเรียวเหมือนจิงโจ้ ก็คือเกิดจากเหตุการณ์การไปเติม botox ค่ะทุกคน ซึ่งจะพูดว่าเติมอะก็ไม่ค่อยจะถูก เพราะว่าหน้าห่างหายล้างลาจากการฉีด botox มานานมาก เพราะว่าโควิดใดๆ ครั้งนี้ก็เลยกลับไปหาคุณหมอพร้อมกับความคิดถึง botox ขั้นสุดยอด ก็คือไอไปที่ AnnaClinic ที่เดิมนะคะ ที่เดิมกับปีที่แล้วเลยที่ทำไปแล้วแบบ happy มาก คราวที่แล้วไปแบบกลัวมาก คราวนี้ไปแบบมั่นมั่นมั่นใจมากๆ ให้คุณหมอฉีด botox ที่กรามแล้วก็ลิฟต์หน้าให้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่คือคุณหมออันนาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณหมอคะเป็นงานใหญ่งานหนัก เพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้หนูไม่ได้ออกจากบ้านเลยแล้วคือหน้าแบบเบิกบานมากเลยค่ะ
วันนี้ต้องจัดกันเลยน้องไอซ์
วันนี้หน้าหนูจะหุบเข้าลงประมาณกี่นิ้วดีคะไม่นับเป็นเซนนะคะนับเป็นนิ้ว
คือเอาเป็นว่าถ่ายมุมไหนก็คือต้องปัง
ถ่ายมุมไหนก็คือต้องปัง
คือถ้าเกิดถามว่าไอเสพติดอะไร ก็จะพูดว่าเสพติดน้องโบก็ได้ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบนี้ต้องมาเติม ตื่นเต้นมากที่จะได้สวยขึ้นกว่านี้ ทุกคนจำหน้านี้ไว้นะคะจำหน้านี้ไว้นะคะ นี่คือยังไม่เลิศนะคะ เดี๋ยวเจออีกหนึ่งทีคือจึ้งแล้ว ไปฉีดกันค่ะ
ไปกัน
อ่ะก่อนที่จะขึ้นเขียงขอมารีวิวอีกหนึ่งอย่าง ก็คือทุกคนเห็นไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มาคราวที่แล้วว่าคลินิกจะเป็นคลินิกธรรมดาธรรมดาแต่ว่าคราวนี้คือคลินิกแบบมีการ renovate ทุกอย่างคือแบบสวยงามมากแล้วคือดิฉันคือแต่งตัวมาเข้ากับโซฟาเห็นปะ
คือวันนี้มันแต่งตัวมาเข้าธีมมากซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาคลินิกอันน่านะคะก็คือใส่ชุดสีชมพูมาซะเพราะว่าสามารถที่จะทำคอนเทนต์ได้เป็นการฉีดโบที่แบบคอนเทนต์เก๋ที่สุด
ได้วันนี้ก็เดี๋ยวหมอขออนุญาตเนาะน้องไอซ์อ่ะกัดฟัน โอเคอันนี้ก็กรามที่เราเคยฉีดกันปีที่แล้วตอนนั้นก็กลับมาแล้ว
กลับมาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราฉีด botox กรามนะคะแล้วก็เดี๋ยวลิฟต์หน้าเหมือนเดิมเนาะน้องไอซ์ก็จะดูหน้าเรียวแล้วก็มีกรอบหน้า
อืม ยินดี ซึ่งที่ AnnaClinic ทุกสาขานั้นก็คือสดใหม่แกะกล่องทุกสาขาค่ะ
เดี๋ยววันนี้ปรับให้หน้า balance มากขึ้นแล้วก็จะถ่ายรูปไปสองมุม
หลังจากนี้จะมีรูปหน้าฝั่งขวาบ้าง เล็กปะ
เฮ้ยเออเอ้ยจริง
ๆเฮ้ย
จริงๆใช่ปะตาฉันเลยอะยกเลยอะเห็นเลยเห็นเลย ไปต่อค่ะ
ข้างอะค่ะคุณหมอ
เอาออกได้
ได้หรอ
ได้ให้มัน smooth ขึ้น
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคางของเรา
มันก็จะยาวออกมาประมาณสองมิล
เฮ้ย
มันยาวอย่างนี้เลยเหรอ
ได้เพราะว่ากล้ามเนื้ออะไรมันรัดเข้ามามัน contract พอเราคลายปั๊บมันก็ยืดออก
คือไอ้แค่รู้สึกว่าเวลาทำหน้าหรืออย่างเรา
แล้วมันบุ๋มบุ๋มเออเนี่ยก็ฉีดคลายได้แล้วบางคนเวลาพูดจะขมวดคางแล้วตัวก็จะบุ๋ม
ขมวดคางขมวดคาง
ใช่พูดแล้วมันจะดูเครียด
แย่เราไม่พอใจเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเป็นหน้าที่ยูชอบพูดกับพี่โต้บ่อยๆขมวดคาง
เอ้ยขมวดคางอย่างเงี้ย
เนี่ยหน้าหน้าหน้าที่เวลาเขาคุยกับพี่โต้นะคะทุกคนหน้าแบบนี้เลยค่ะ
เออใช่
สุดท้ายค่ะทุกคน end game ก็คือตรงปีกจมูกเนี่ยดูนะ
ตึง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 อ่ะตึงตึง
เป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกจะคัดชิว รู้สึกว่าโอเค
ร้องไห้ยังสวยเลย
เป็นนางเอกได้ติดอย่างเดียวไม่มีคนจ้างมาเล่นละคร
วันนี้ก็คือเราฉีดไปทั้งหมดเกือบ สองร้อย ยูนิตนะคะ ซึ่งปกติเวลาที่คนไข้มาคุณหมอก็จะเจียงนี้อยู่แล้วประเมินอยู่แล้ว คือจะแบบมาบอกว่าไอ้ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่จะมาฉีดตามไม่ต้อง ก็คือคุณหมอจะแบบว่ามีแบบคำนวณให้เองไม่จำกัดยูนิต
ใช่แล้วการันตีด้วย
เราการันตี
หนึ่งเดือนมาเติมฟรี
Oh my god แบบเป็นระบบรับประกันหนึ่งเดือน
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เคยฉีดแล้วชอบแบบธรรมชาติหรือชอบตึงๆเลย
ชอบแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แต่ว่าไม่อยากให้แบบตรงเนี้ยค่ะไม่อยากมีเลยอะอ้าวก็จะไม่ธรรมชาติชอบธรรมชาติแต่ไม่อยากให้มีเลยคืออะไรย้อนแย้งว่าโอ้ขมวดคิ้วขมวดคิ้วอุ้ยเลยพาดี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยแบบว่าฮะตื่นเต้นมาก
ตกลงเอาแบบว่าธรรมชาติหรือแบบ
เนียนกิฟค่ะ
คุณหมอคะคนไข้อย่างนี้ยากเหมือนกันนะคะเนี่ยอยากได้ธรรมชาติธรรมชาติแต่ขอให้ไม่มีรอยเลยคืออะไรอะคุณแยม ก็คือตอนนี้คุณแยมขึ้นเขียงไปต่อนะคะ เนื่องจากว่าคือคุณแยมเนี่ยเวลาไอคุยกับแยมแยมชอบบอกแบบไอ you มองหน้าเราสิทำไม you ต้องมองรอยเหี่ยวเยอะเลยแบบเปล่าแยมเรามองหน้าแยมปกติเลยแต่ว่าแยมเหมือนแบบร้อนตัวกับรอยย่นหน้าผากกับรอยย่นคิ้วนี่ค่ะก็เลยแบบว่า
เดี๋ยวน้องแยมต้องไปเก็บ โอ พี ดี ให้หมอเลย
มันทำไม
มันมันเป็นความเจ็บอะแต่แบบ
อิ่มเอิบอะเจ็บแต่อิ่มเอิบ
มีความสุข
นี่คือมีความอิ่มเอิบอยู่ นี่คือหน้าแห่งความปิติยินดีเหรอ โอ้ตายแล้ว และนี่คือผลลัพธ์หลังหนึ่งเดือนผ่านไปค่ะ หน้าเรียวมากเลยค่ะทุกคน หน้าเรียวแบบเรียวแล้วก็ตึงมากๆ แล้วก็เนี่ยไอชอบที่สุดคือตรงแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่ปกติไอจะเป็นแบบงง จะเป็นคนเครียด จะเป็นคนแบบว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไม่งงเลย ชีวิตไม่เคยงงอะไรอีกต่อไป เพราะว่าแบบขมวดคิ้วแล้วแบบมันดูดิ มันไม่ยู่อะเดี๋ยวคนเห็นปะมันไม่ยู่ แล้วก็คือหน้าผากอะมันแบบฮัลโหล ฮัลโหล มันตึงมาก มันตึงมาก ชอบมาก happy มาก แต่มีคนที่ happy กว่าไอค่ะ ขอเชิญคุณแยมค่ะ
ไหนเธอลองมีความสงสัยสิ สงสัยแล้วเหรอ แล้วไหนเธอลองแบบเลิกคิ้วดิ ตึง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 
ตึงตึง
ได้แค่นี้ ไม่สามารถทำคอนเทนต์ TikTok ได้อีกต่อไป เพราะคือหน้าแยมอะค่ะทุกคนหลังจากบีของแยมก็คือว่าขอธรรมชาติแบบไม่เหลือสักเส้น นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ตึงมาก
อยากจะให้เทียบกันมากเลยอะว่าแบบ before หน้าผากของแยม และนี่ after หน้าผากของแยม เลิกคิ้วอยู่ปะ
แล้วเดี๋ยวเนี้ย
มันแบบทุกคนดูดิ มันคือแบบ amazing มากเลยอะ
เรียบกริบ
ต้องถามว่า happy หรือเปล่า
ที่สุดคือแบบเฝ้ารอค่ะทุกคน
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงแรกอะไอก็คือไม่ชินกับหน้าแยม เพราะว่าคือมีความแบบตาแข็งแล้วคือตานางก็โตไง
เนี่ยก็อย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนแบบว่าแบบเฮ้ย you แบบ you เป็นไรเปล่าแบบเครียดอะไรหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าแบบตา
no เปล่า botox ตึง
ไอ้ก็ทักอย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งจนรู้สึกแบบเฮ้ยแบบเราอะทักเยอะเกินไปหรือเปล่าจนเพื่อนเสียใจหรือเปล่าไม่เพื่อนมั่นใจ
จอยมาก
เพื่อนชอบ
แต่จะบอกว่าจะขอบอกเนี่ยคืออันนี้เป็น case study ว่าคือไอซ์อะชอบแบบนี้คือหน้าฉันเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่รู้เลย
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมาก ซึ่งไอก็คือ happy มากคือแบบรอยยิ้มเหมือนเดิม
หน้าเหมือนเดิมทุกอย่างแบบเหมือนเดิมสามารถแบบ express อารมณ์ได้มีความแบบโกรธไหนโกรธสิโกรธ
อืม
โกรธหนึ่งสองสามเศร้า มีความมีความสุข
ร่าเริงนะ แต่เนี้ยได้ข้างล่างอะข้างบนตึงมาก
คือไอก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ของไอ happy มาก รู้สึกสามารถแบบ express ลงได้เต็มที่ ซึ่งแยมเองที่ brief ว่าขอแบบเรียบกริบอะนางก็ happy ของนาง
ใช
จ่ริง ๆ ต้องเตรียมคำ brief ไปให้หมอ
ใช่เพราะตอนแรกบีปุ๊บหมอก็งงนิดนึงว่าธรรมชาติแต่เรียบกริบแต่หมอทำได้ซึ่งก็ happy มากเลยนะ
ก็คือทุกคน happy happy มากค่ะไอก็คือ happy มากรู้สึกว่าแบบสวยแบบคนจับไม่ได้ถ้าเกิดไม่มาถ่ายคลิปบอกคือไม่มีคนรู้รู้แต่ว่าแบบทำไมเพจสวยขึ้นจังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย happy
จบในส่วนของผลลัพธ์แต่จะขอมารีวิวต่อค่ะว่าเผื่อใครอยากได้หน้าแบบนี้หรือแบบแยมแบบเมื่อตะกี้ก็คือเราฉีดนี้กันค่ะตะดา นี่คือ nabota นะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็น botox เกาหลีนั่นแหละ ซึ่งเป็นเกาหลีแบรนด์เดียวที่ได้รับอย.จากอเมริกา ก่อนจะฉีดอะคุณหมอนะเขาจะแบบให้ดูเลยนะว่าเออมันมีซีลตรงนี้นะอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอฉีดเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่รู้จะเอาขวดไปทำอะไร ก็ให้ดิฉันเอากลับบ้านมารีวิวให้ทุกคนดูได้ว่านี่นะ ขวดจะต้องเป็นแบบนี้นะยี่ห้อนี้นะ นี่นะ nabota นะ เอาตรงๆไอคิดว่า botox แต่ละยี่ห้อมันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน อย่างยี่ห้อ nabota เนี่ยมันใช้ผลลัพธ์ที่เร็วมาก คือตอนช่วงลิฟต์หน้าค่ะทุกคนผ่านไปแบบวันนั้นเลยไม่ต้องผ่านไปกี่วันหรอก วันนั้นก็คือเห็นเลยว่าแบบหน้ามันแบบมันยกขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเทคนิคการฉีดของคุณหมออันนาที่มันแบบมันฮึบขึ้นทันทีเลย แล้วพอผ่านมา สามสี่ วันก็โอ้โห ตึงเปรียหน้ารัด แกนคือหน้ามีความแบบเฟิร์ฟขึ้นมากเลย หรือแบบริ้วรอยจางๆตีนกงตีนกาอย่างเงี้ยสองสามวันก็คือแบบหายวิบหายวับเลยด้วยความโดดเด่นของอันเนี้ยก็คือว่า nabota เนี่ยเขาจะมีค่าความบริสุทธิ์ที่สูงมากทำให้เกิดโอกาสการดื้อยาน้อยมากไม่ว่าหน้าคุณจะแบบแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าอันนี้มันจะช่วยทำให้หน้าของเรามันแบบมันได้รับฤทธิ์ยาเข้าไปได้ ก็คือโอกาสดื้อยาไม่ค่อยมี แล้วก็นี่แหละให้ดูผลลัพธ์ค่ะว่าไอว่าผลลัพธ์อะมันเห็นชัดมาก มันโอเคมาก แล้วมันก็ออกฤทธิ์เร็วเลยรู้สึกว่าวิธีการฉีดของคุณหมออันนาคือไอก็ไม่เคยไปฉีดลิฟต์หน้าที่ไหนนะ แต่รู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นเทคนิคที่แบบ happy แล้วก็แบบไม่เปลี่ยนใจ คืออยากจะเห็นได้ว่าไออะกลับมาฉีดที่นี่ซ้ำอีกเป็นครั้งที่สองซึ่ง
มันจะไม่ได้จบแค่นั้นหรอกค่ะทุกคน เพราะเวลาเราแบบ happy แล้วเราโอเคแล้วเงี้ยก็จะฉีดไปเรื่อยๆซึ่งเนี่ยไอชอบที่สุดคือมันเป็นธรรมชาติ
ไอยิ้มแล้วมันดูไม่ปลอมหน้าไอมันดูแบบไม่แข็งทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติมาก natural มาก ซึ่งเนี่ยก็เป็นจุดขายของเขาด้วยแหละว่าแบบมันดูแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้
อย่าไปนับคุณแยมนะที่เขาอัดแน่นจัดเต็มเขาต้องการความไม่ธรรมชาติแต่ดิฉันให้ดูค่ะว่าแบบว่าถ้าฉีดเป็นธรรมชาติก็คือธรรมชาติหนักมาก
แต่ก็จะบอกว่าจริงๆหน้าคุณแยมก็ไม่ดูปลอมมากนะก็คือดูเป็นหน้าที่แบบก็ไม่ได้ปลอมก็ดูปกติดูแบบดูสวยอะดูแบบเจิดขึ้นนึกออกมาก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วพูดเยินยอปอปั้นคิดถึงคุณหมออันน่ามาตลอดเวลาจนคุณแยมอะรู้สึกแบบทำไมไม่อะไรขนาดนั้นไหนขอฉันลองหน่อยสิเพราะว่าไอประทับใจมากจริงๆเออแล้วก็จะบอกว่าประทับใจในส่วนของราคาด้วยค่ะคือราคาดีมาก
ขอป้ายยาเลยได้ป้าคือใครที่รู้สึกแบบว่าหน้าแบบหน้าโง่ยหน้าใหญ่หน้าตุ้ยคือราคาที่นี่คือดีมาก
botox กรามไม่จำกัดยูนิต unlimit บุฟเฟ่จนกว่ากรามจะฟีบเข้ามาและรับประกันหนึ่งเดือนถ้าเกิดว่าหน้าคุณยังไม่เล็กลงไปก็คือเอาหน้ากลับมาหาหมอหมอก็จะฉีดๆๆเขาจะแบบหน้ามันแบบซุบขึ้นจนพอใจซึ่งไอซ์ก็คือพอใจแล้วถ้าเกิดว่าหน้าเล็กคนเดียวจะพูดไม่ได้เพราะว่าแค่นี้ก็เล็กมากแล้วส่วนลิฟต์หน้าเอยตรงคิ้วเอยหน้าผากเอยจมูกเอยเนี่ยก็ไปถามราคากันได้ที่คลินิกนะคะ AnnaClinic มีทั้งหมดเจ็ดสาขาด้วยกันจะขึ้นให้ว่าคือที่ไหนบ้างใครใกล้ที่ไหนก็ลองไปดูกันได้ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้ทำการฉีดโดยคุณหมอที่ประสบการณ์มากกว่าสิบปีแล้วก็เทคนิคพิเศษที่แบบเป็นของ AnnaClinic เลย
มั่นใจได้ไว้ใจได้เอาหน้าของไอซ์เป็นประกันก็คือ happy มากค่ะ
ลืมพูดถึงอีกจุดนึงค่ะจุดตรงคางเนี่ยที่แบบว่าไอ้ชอบทำหน้าแล้วมันจะยู่อ่ะไม่ยู่นะทุกคน
คือส่วนตัวไม่รู้สึกว่าคางมันยาวขึ้นนะมันยาวขึ้นบ้างแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบ แล้วมันแบบไม่ยู่อ่ะไม่แบบไม่มีหนวดหนวด
อ่ะและสำหรับวันนี้เรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้มาเฉลยให้ทุกคนได้รู้กันนะคะว่าที่สวยขึ้นที่หน้าเล็กขึ้นไม่ได้ใช้แอปตุงหน้านะจ๊ะแต่ว่าไปฉีด botox มาค่ะที่ AnnaClinic ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากหน้าเล็กเรียวแบบไอก็ตุงภาพก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สวยจริงก็ไปฉีดกันได้ที่ AnnaClinic นะคะวันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย